สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ มะเขือเทศของบ้านไร่วังพยอม ติดดอกมานานก็ร่วงหมดนะคะ แดดก็แรงแรง นี่เริ่มมีลูกติดแล้วนะคะ นี่ค่ะได้สามลูกนะคะสำหรับต้นนี้ ต้นอื่นดอกก็ยังร่วงอยู่ตามเคยนะคะ สงสัยน้ำจะให้ไม่พอ นี่อันนี้ดอกดกดก ก็หวังว่าคงจะได้กินลูกบ้างนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เริ่มติดลูกเหมือนกันนะคะ นี่ เริ่มมีลูกเล็กๆติดนะคะ ก็หวังไว้ว่าคงจะได้กินบ้าง อันนี้ก็ให้น้ำเช้าเย็นนะคะ นี่ก็ยังไม่ได้ให้ นี่ เริ่มติดลูกนะคะ อันนี้ก็เป็น มะเขือเทศสีดานะคะ เนื้อกินอร่อยสับทำพริกเกลือก็อร่อยนะคะ กินแล้วผิวพรรณจะดีนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นผักกาดเขียว ผักกาดเขียวปลีนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า อันนี้ไม่ใส่น้ำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ เพียงแต่ผสมดินใส่ปุ๋ยคอกเข้าไว้อย่างเดียว ก็ ถ้ามีเวลาก็จะใส่ ปุ๋ย ฮอร์โมนไข่นะคะ มะยมต้นนี้ปลูกมานานไม่เคยได้ดู จนเห็นลูกร่วงลงมาในผักชี เป็นกระจุบเลย เอ๊ะ ใครเอาลูก ลูกมะยมมาทิ้งไว้เป็นพวงเลยที่ไหนได้แล้วข้างบนเขามีนี่ค่ะ นี่ค่ะ ข้างบนเขาติดลูก แต่ติดก็ไม่ดกนะคะ เป็นปีแรกเลยนะคะ ที่เห็นเขาติดลูก เขาอยู่ในร่มด้วย อยู่ร่มทั้งร่มไผ่แล้วก็ร่มของ ต้นบุงาสาลีด้วย แต่ก็ดอกหอมเวลาลมพัดโชยๆมาโหหอมเย็นชื่นใจมากๆเลย สำหรับดอก บุงาสาลีนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมนะคะ นี่ค่ะ นี่คือดอกของบุงาสาลีนะคะ ถึงดอกจะเล็กแต่ก็หอมชื่นใจ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักชีไทยนะคะ เริ่มโตแล้ว เดี๋ยวต้องใช้น้ำหมักมาลด อุ้ย สงสัยอากาศร้อนจัดเน่าเยอะเลยเนี่ย ใช่ไหมอะ หรือลดน้ำร้อนไป นี่ค่ะ อันนี้เป็นมะละกอ มะละกอ เรดเลดี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผักกาดเขียว ว่าจะ โหดูผักบุ้ง ผักบุ้งนาที่บ้านพยอม มาชำนะคะเถายาวปืดมาตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ ส่วนตรงนี้ก็เป็นหน่อไม้นะคะเป็นไผ่กิมซุงหรือว่าไผ่ลืมแล้งนะคะ นี่ค่ะ หน่อขึ้นเพียบเลยนะคะข้างในนู้นก็มีนะคะอันนี้กินได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ขุดหน่อกินได้แล้วนะคะเดี๋ยวต้องไปซื้อ ขาหมูมาต้มนะคะนี่ค่ะ หน่อไม้สดนี่ต้มกับขาหมูนี่อร่อยที่หนึ่งเลยแหละ ยิ่งหน่อไม้สดๆขุดใหม่ๆแบบนี้ด้วยนะคะ นี่ หน่อสวยมาก เห็นลูกอะไรไหมคะนี่ค่ะ เต็มเลย นี่คือลูกสะเดามันนะคะ ลูกเม็ดเริ่มเหลืองแล้วนะคะนี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ นี่ค่ะ ก็เริ่มเม็ดแดงแล้วนะคะก็จะมีเสียบ้างคือ มีหนอนจากแมลงวันทองนะคะมาไข่ แต่ช่วงนี้จะไม่มีนะคะนี่ค่ะ เม็ดกำลังสวยๆนะคะ วันก่อนนี้ก็ มี เอฟ ซี แวะมา ก็เลยเก็บให้ไปสักประมาณครึ่งกิโลได้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เดินมาในสวน คุณตานะคะ นี่พริกของบ้านไร่วังพยอม พริกขี้หนูนะคะ อันนี้เป็นตะไคร้ เป็นตะไคร้ แกงนะคะ นี่ เปิดน้ำเพราะไม่ได้วางสายน้ำหยดนะคะ นี่ เปิด วาล์วตัวเล็กที่เป็นสายน้ำหยดนะคะ แต่ไม่ได้เสียบสายใส่ ก็จะให้น้ำพุ่งแบบนี้เลยนะคะ เพื่อลดก็ สองวันเดินมาลดทีนึงนะคะมาเปิดตรงนี้แล้วก็เปิดให้ลดนะคะ ก็ไม่ได้เปิดทุกวัน นี่ค่ะ ก็ถ้าไม่งั้นถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราก็จะไม่ได้เดินออกกำลังเปิดวาล์วตัวเดียวก็เสร็จกันเราก็จะไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ก็ทำให้ เราไม่ได้ทำงาน พูดง่ายๆนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นฟักทอง ฟักทองญี่ปุ่นของป้าส้มนะคะ จากลูกที่แก่แล้วก็เอา เม็ดเขามาเพาะแล้วก็เอามาปลูกตรงนี้นะคะเริ่มงามอีกแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นกระเจี๊ยบเขียวนะคะที่ได้เอามาปลูกไว้ ก็เริ่มโตแล้วนะคะถ้าเพลี้ยไม่ลงก็ได้กินแน่นอนนะคะ ส่วนถั่วฝักยาวของบ้านไร่วังพยอมก็ เริ่มแห้งนะคะ เพลี้ยลงหนักเลยโห ฉีดน้ำหมักหลายรอบมากใส่แก่ๆใบร่วงเลยนะคะ ยิ่งเราใส่แก่ๆเท่าไรใบร่วงหมด นี่ เริ่มมีเพลี้ยอีกแล้วนะคะเนี่ย ฝักสวยๆ นี่ค่ะ ใบเหลืองหมดเลย ว่าเนี่ยเนาะ ถ้าเราไม่ใส่แก่ๆ เพลี้ยก็ไม่ตาย เราก็จะไม่ได้กิน เราใส่แก่ลงไป เพลี้ยตายถั่วก็เหลืองหมดเลย ใบร่วงหมดเลยนะคะนี่ค่ะ โอ้ย น่าเสียดายจัง เนาะ น่าเสียดายจัง ใบเหลืองหมดเลยถ้าเราไม่ใส่แก่ก็มันจะไม่ได้กินน่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะย้อนตะวันนี่อันนี้ดกดก ดกมากๆเลยอันนี้อุ้ย แล้วก็อยู่สูงสูง อันนี้เพี้ยเขากินไม่ถึง เดี๋ยว ขย่ง ส่วนมะระก็ใบไหม้ใบเหลืองหมดเลยนะคะ นี่เนี่ยได้อย่างเสียอย่างจริงๆ ลูกก็ไม่ร่วง ลูกเหลืองหมดเลย ไม่ได้กินดีเลยรุ่นนี้ ได้กินแต่รอบแรกๆรอบหลังๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลูกไม่ใหญ่แล้วก็คอยจะเหลือง นี่ค่ะเพลี้ยเริ่มมาอีกแล้วนะคะ อุ้ยวันนี้ก็เก็บได้เท่านี้เองนะคะ ก็ได้กำหนึ่งตามตลาดก็เห็นขายอยู่สิบบาทนะคะ อันนี้ก็ป้าแรงพยอมก็เดินมาเก็บพริกนะคะ เก็บพริก เพื่อจะเอาไป ผัดกะเพรา นี่ค่ะ นี่ก็คือพริก สวยไหมคะเม็ดสวยมากเลยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ